กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวริลณี กาเต๊ะ ผู้อำนวยการโรงเรียน Bankuelong สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 2 นำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC Award ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 รายการสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนค่ะ
การบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ 4P โมเดล มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ 3. เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานศึกษาได้ศึกษาค้นคว้าออกแบบผลงานนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ 4P โมเดลของโรงเรียน Bankuelong ในการจัดการศึกษา 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 P1 Plan หมายถึงกำหนดวางแผนบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานประกอบด้วย 1. กำหนดการบริหารจัดการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. กำหนดครูดูแลการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 3. กำหนดวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขั้นตอนที่ 2 P2 Process หมายถึงกระบวนการดำเนินงานบริหารจัดการศึกษาพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานประกอบด้วย 3 ด้าน ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 2 ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 3 ด้านพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขั้นตอนที่ 3 P3 Professional Learning Community หมายถึง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ดำเนินการจัดหาข้อมูลตามแผนการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทำข้อมูลตามแผนการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการสำรวจเพื่อประเมินระดับคุณภาพนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ 4P โมเดล ประชากรในการกระทำข้อมูลในครั้งนี้จำนวน 19 คน โดยใช้แบบสอบถามจำนวน 1 ชุด แบ่งเป็น 3 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 ใช้สอบถามเกี่ยวกับข้อมูลลักษณะทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม เป็นแบบสำรวจรายการ ส่วนที่ 2 เป็นการประเมินขั้น P2 กระบวนการดำเนินงานบริหารจัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียน ส่วนที่ 3 เป็นแบบสอบถามปัญหาหรืออุปสรรค และข้อเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ 4 P4 Performance หมายถึงตรวจสอบติดตามและพัฒนาให้บรรลุผลสำเร็จ โดยการดำเนินงานพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้บรรลุผลสำเร็จ จากการดำเนินงานพบว่าด้านที่ต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงพัฒนา คือด้านที่ 1 คือด้านการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อที่ 5 กระบวนการดำเนินการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของครอบครัวและชุมชน ดังนั้นสถานศึกษาแก้ปัญหาโดยจัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจอันดีระหว่างพ่อแม่ ผู้ปกครอง พัฒนาผู้เรียนเกี่ยวกับผู้เรียน และการดำเนินงานของสถานพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วย โครงการสัมพันธ์ชุมชน โครงการปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน กิจกรรมที่พ่อแม่ผู้ปกครอง ครอบครัวและชุมชนมีส่วนร่วม โครงการประชุมผู้ปกครอง โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย โครงการประชุมชั้นเรียน ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ จากผลการประเมินนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ 4P โมเดล รวม 3 ด้าน พบว่า 1. ด้านการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ 2. ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ 3. ด้านพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ ประโยชน์ของนวัตกรรมในการแก้ปัญหาหรือพัฒนาคุณภาพกลุ่มเป้าหมาย 1. สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการศึกษาที่ดีและมีคุณภาพ 2. กระบวนการจัดการเรียนรู้มีมาตรฐานตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. คุณภาพของผู้เรียนของสถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม การใช้ทรัพยากรในการพัฒนานวัตกรรม 1. สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ดีและมีคุณภาพ 2. กระบวนการเรียนรู้มีมาตรฐานตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. คุณภาพของผู้เรียนของสถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม การเรียนรู้ร่วมกันในการพัฒนานวัตกรรม 1. ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ 2. การมีส่วนร่วมของชุมชน ผู้ปกครองและชุมชนมีความเชื่อมั่นในระบบการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้มาตรฐาน 3. การจัดสรรงบประมาณสื่อวัสดุอุปกรณ์ สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก ทำให้มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่เพียงพอ เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ตามวัยของผู้เรียน ลักษณะของนวัตกรรมที่นำไปใช้ 1. การวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษาให้ตรงและสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน 2. การจัดการเรียนรู้เน้นบูรณาการตามสภาพจริง และความเหมาะสมของความแตกต่างระหว่างบุคคลในตัวผู้เรียน 3. การวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาสู่การปรับปรุง พัฒนาแผนการจัดประสบการณ์ให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปด้านเทคโนโลยี
การบริหารงานตามบทบาทของสถานศึกษาด้านคุณภาพผู้เรียน ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านกือลองมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับชั้นและทุกรายวิชา สูงกว่าปีการศึกษา 2565
ด้านบุคลากรทางการศึกษา ครูโรงเรียนบ้านกะลอง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน
ด้านกายภาพ โรงเรียนบ้านกือลอง ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2507 บนเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน ประกอบด้วยอาคารเรียนจำนวน 2 หลัง
ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านกือลอง มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน
ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน โรงเรียนบ้านกือลองมีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอน มีห้องคอมพิวเตอร์ที่สามารถรองรับนักเรียน
ด้านความสัมพันธ์ชุมชนและหน่วยงานอื่น ๆ โรงเรียนบ้านเกอลองให้บริการอาคารสถานที่ให้แก่ชุมชนและหน่วยงานอื่น ๆ มาใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เลือกตั้งในชุมชน สถานที่บริการให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในการให้ความรู้ ใช้ในการจัดอบรมพัฒนาบุคลากร
ดิฉันในนามผู้บริหารคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ